มีครูบาอาจารย์หลายท่านนะคะ บอกว่าปีนี้เป็นปีของพระแม่ธรณีท่านจะมาช่วยคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะคะ ก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าชีวิตมีปัญหานะคะ การเงินไม่ดีเป็นหนี้เป็นสิน ค้าขายไม่ดีมีแต่เรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ ชักหน้าไม่ถึงหลัง ให้ไหว้พระแม่ธรณีนะคะ ขอเปิดขุมทรัพย์เก่าในอดีตชาติ ก็ให้ทุกคนใช้ธูปสิบหกดอกนะคะ หรือยี่สิบเอ็ดดอกนะคะ กลางแจ้ง จะนั่งหรือยืนก็ได้นะคะ ก็ให้ว่านะโมสามจบนะคะ แล้วก็กล่าวว่า ตัษสาเกสี สโต ยะถาคงคาโสตัง ปวัตตันติ มะระเสนา ปฏิฐาตุง อาสักโพนโต ปลายิงสุ ปาริมานานุภาเวนะ มะระเสนา ปราชิตา ทิโสทิสัง ปลายันติ วิทังเสนติ อเสสโต แล้วก็โอมพระแม่ธรณีเจ้าขาอยู่แล้วหรือยัง อยู่ รู้แล้วหรือยัง รู้ สังขาตัง โลกังกวิทู ลูกชื่อให้บอกชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็วันเดือนปีเกิด วันนี้ลูกมาขอให้พระแม่ธรณีช่วย ลูกขอเปิดขุมทรัพย์เก่าในอดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ ทรัพย์สินอันใดซึ่งเป็นทรัพย์สินสมบัติ อันชอบธรรมของลูก ลูกขอเบิกมาใช้ ให้ส่งผลในชาตินี้ นับตั้งแต่บัดนี้ ตอนนี้ วินาทีนี้เป็นต้นไป เพื่อแก้ไขปัญหาทางด้านการเงินที่ลูกติดขัดอยู่ ขอให้เงินหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง จงมาเป็นของลูก และขอให้ลูกมีเกียรติยศมีชื่อเสียง ขอให้ชนะหัวใจผู้คน ขอให้ได้ด้วยนะ ได้สิ สิทธิกิจจัง สิทธิธัมมัง ไชโยนิจจัง ปรมังสุขัง อรหังสุขโต นะโมพุทธายะ นะคะ ก็กล่าวเสร็จก็ให้เพื่อนๆปักธูปนะคะ ลงดิน แล้วก็ให้เอามือลูบดินสามครั้งนะคะ แล้วก็ให้กราบลงดินสามครั้งนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ท่องที่ว่าไม่ได้คาถาไม่ได้นะคะ ก็ให้จดในกระดาษได้นะคะ เพราะว่าคำกล่าวหรือว่าคาถาก็จะยาวนิดนึงนะคะ สำหรับใครที่ไม่เคยสวดเลย ขนาดบางครั้งสวดเป็นประจำนะคะ ก็ยังจำไม่ได้ ก็สามารถจดได้นะคะทุกคน ก็สำหรับใครนะคะที่มีชีวิตแย่มีปัญหาเรื่องทั้งเรื่องการเงินนะคะ ส่วนมากทุกคนจะมีปัญหาทางด้านการเงินนะคะ ก็ให้เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ไหว้พระแม่ธรณี ขอเปิดขุมทรัพย์เก่าในอดีตชาตินะคะ เพื่อมาใช้นะคะ ในการแก้ปัญหาชีวิตของเรานะคะ ก็ให้เราอธิษฐานนะคะ ขอท่านในสิ่งที่เราติดขัดอยู่นะคะ ก็แอดก็จะไหว้พระแม่ธรณีตลอดนะคะ แอดรู้สึกว่าช่วงไหนที่แอดขาดหายจากการไหว้พระแม่ธรณีชีวิตก็จะเริ่มมีปัญหา เพราะเราไม่รู้ว่า เราภพไหนชาติไหนเราไปทำกรรมอะไรไว้นะคะ ทุกคนเกิดมาหลายภพหลายชาติ ก็ต่างคนต่างมีปัญหาด้วยกันนะคะ เราก็แสวงหาในสิ่งที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีสาระดีๆ นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตามแอดด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับสาระดีๆ เคล็ดลับดีๆ ในการแก้ปัญหาต่างๆนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ